เนี่ยเขี้ยวมันก็ยังเจาะมาเนี่ย เขี้ยวมันก็ยังไป ไม่ตายวะ
อ๋อทำมั่วไปหมดใช่ไหม
ยื่นเท
สวัสดีท่านผู้ชมครับ ไหนอ่ะ เนี่ยไปเจาะมาใช่ไหม
ใช่ สงสัยคงจะหาเขี้ยวหาชาร์ปไม่ได้มันไปควานมาฮะ ของมันต้องเป็นแบบนี้
นี่มันไปคว้านมา โอ้ยหนอ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างจวบ พบกันเช่นเคยครับขุนแผนแห่งแดนบุรีรัมย์ครับ <laughs> มาแล้วครับ คลิปนี้จะช้าหน่อยครับเพราะช่างเอาขึ้นไปกรุงเทพครับ ไปทำปั๊มด้วยปั๊มของลูกค้าท่านอื่นนะครับ ไปทำปั๊มแมคโครครับของลูกค้าท่านอื่นกี่โลกครับไปทำกี่โลก
มาสองลูก
2 โลก
เดี๋ยวไป โอ้หลายอย่างครับ
จะติดธุระหลายอย่างครับวันนี้กลับมาแล้วครับ กลับมาประกอบเครื่องให้แล้วครับ วันนี้ก็ได้ลูกมือครับจ่าเด้งครับเอาจ่าเด้งสวัสดีครับก่อนครับ <laughs> โอ้จ่าเด้ง มันเจ้ลิงกลองเลยจ่าเด้ง
เอ๊ะเขาจะเลย
จ่าเด้งแกชอบเล่นแต่อย่างอื่นนะครับแกกล้องเครื่องแกเล่นไม่ค่อยเป็นครับต้องเข้าใจกันด้วย สาววันนี้จะพาไปบ้านสาวๆหน่อยก็ไม่
จ่าเด้งเจลีจะกระดอเลยเด้งกระดอคุณเอง
ว่าจะดิ่งอะไร
โอ้เซลเล่นครับท่านผู้ชมเซลเล่น อ้าวเลขท้าย3ตัว มา
ได้แล้ว
ใครจะได้ อันนี้เปลี่ยนข้อเวียงใหม่ครับเวียงเก่าหมดไซส์แล้ว
ใหม่ลูกใหม่ครับ
ลูกก็เปลี่ยนใหม่ครับ
ลูกแท้นะ
เป็นลูกแท้เลยครับดูครับ นี่ มันต้องอย่างนี้ โอ้ยพากันไปทำมั่วหมดเลยเครื่อง
เนี่ย เอานะ
เดี๋ยวจับดูข้างหลังให้มันตรง จับดูให้มันตรงมาเข้าล็อกนี้ แล้วก็ให้ช่างจวบดันให้สุด
ยัง
เอาให้สุด วันนี้หวยออกครับท่านผู้ชม
ใครจะได้
ช่างซื้อเลขอะไร
ช่างเล่นหลายตัวครับ
หลายตัว ไปโดนตัวไหนล่ะทีนี้
ช่างก็ยังไม่รู้เลยครับช่างยังไงก็89988778นี่แหละครับงวดนี้
เลขท้ายครั้งที่สองแล้วครับ ต้องดันให้มันสุดก่อนเลย ดันให้สุดแล้วค่อยรัด
ใส่น้ำยากันคายดู
733ครับ
มีแต่สามสาม
รางวัลเลขท้าย
มันมีแต่สามสาม
แล้วนี่เจียไหม
หืม ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่เจียทุกลูกเหรอนี่
เจทุกอัน
โอ้โห โอ้โหทำไมถึงทำอย่างนั้น
ช่างเทไง
แม่ซื้อให้
<laughs>
87 ไอ้เหี้ยซื้อ87 78ออก88
อ้าวออกแล้วครับท่านผู้ชม88โอ้ย ซื้อ44ออก88
ไอ้หวยเขาอั้นด้วย88
อืม
วันเล็กน้อง
เขาอั้นเหรอ88
อั้น
อืม
ยังได้
บ่
ไป นี้เราจะต้องไปเบิกค่าแรง
อะไร
จ่ายค่าหวยแล้วครับงวดนี้ สงสัย สงสัย
สงสัยจะไม่ได้ทุนนะ
บนออกอะไรใส่ถูกนะเด้ง
เนี่ยนะ
แล้ว ยังเราคุณ
ทำไมเราไม่ซื้อ88ซื้อ89 98 87 78 88ไม่ซื้อ
งวดนี้ชอบ66กับ44แต่66ก็ไม่ได้ซื้อซื้อแต่44
บนมาแล้ว
ชอบเลขคู่งวดนี้แต่ไม่ออก แต่ออกแล้วแต่มันไม่ออกเลขเราไงคู่อะ
ดูดิหมุนคล่องไม่คล่องครับ
ยังไง โอเคไหม
หลวมเยอะ
ทำไมมันรวมเยอะจัง
ให้ตัวมันได้หน่อย
ฮะ
มันฆ่างัว
เดินจับ
เบาปะ
บอลเสีย ฟังเลขที่ออก
ทำไมฉันไม่ซื้อบ้านเลขที่
โอ้ย11ทำไมงวดนี้ชอบคู่ทำไมมันไม่มา44วะ
ก็ซื้อ22
11กับ88โอ้ย ตายครับโดนแดก
ครับแต่แกวันนี้ยังไงก็ต้องมีการเบิกเงินค่าหวยแล้วครับงานนี้ เดี๋ยวเจะมือหวยก็คงจะต้องโทรมานะครับ
โอ้
ได้ได้ครับได้ ก็ขนาด 40เขาก็ขึ้นรถเล็กกันนี่แหละครับ PC 40อ่ะ ครับหกล้อเล็กอ่ะ เขาก็ขึ้นกันได้ครับ
เฮ้ยทำไมมีสองคนล่ะ ตาระเบิดเป็นสถานที่
เครื่องทำ
บอลเข้าได้ เย้
ปั๊มเฟืองหรือว่าปั๊มนิ้ว
เอาไปใส่ในกระโปรง
อ๋อปั๊มนิ้วโอเคครับ
พี่หอม
ครับ
ไอ้หอมไม่เอาไปใส่ใช่
แต่ขึ้นอยู่กับพี่เลิศอะไรพี่เลิศจะชอบไหมอะ ไม่ใหญ่หรอกครับ ไม่ใหญ่หรอก
เข้าไป
มันก็ต่างกว่ากันแค่นิดเดียวเอง ครับ ก็ของเสียกล้องก็35ไม่ใช่เหรอ ครับ
ข้าทิ้งเอง พี่บอสบอกไม่บอกว่าจะ
ไม่แน่ใจนะครับ ของเสียกล้อง ครับ ใช่ใช่ใช่
เนี่ยน้ำท่วมกับน้ำ
ตู้มันจะเล็ก มันจะเล็กกว่าของโคมัโซโอเอะ
นี่ดูพี่สร้างบ้านด้วยเป็นเพชรด้วย
อย่าเด้ง
ใช่ใช่ครับ